ອ້າວ
Có một kia đây. Có nhà một kia trong tay ông Yuan kìa.
ອ້າຍ ແຈກເລີຍ
Có một kia đó.
ອືມ
Có một kia đó giờ. Ở đây ghê.
ອືມ ຫຍັບມາ ຫຍັບມາ
Có trên cốc, có ăn sư. Có ít awan. Ít là có có.
ອືມ ຫຍັບມາ
Quay quay dulu, quay dulu, quay bao.
ອ່າ
Quay bao, quay bao, bao bao em chưa có, nó gì
ຫຍັບມາ ເອົາ ອ້າຍໃຫ້ ເອົາໃຫ້ຊະ
Ayo.
ເດັກນະ
Ê ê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  Có. Quay bao.
ອ່ະ
Aduh, anh bao nhiêu mình có phải bao nhiêu.
ເອົາເອົານ້ຳອາຍຊະ ເຜັດໆນະ
Có có nó. Có. Có có. Có có có.
มาเลยเอา
Có, có đi chạy đi này.
ອືມ
Cho cái nào có.
ຮະ
Thôi. Dia dia cho có mà ayo yul.
ອັນນັ້ນມາຊິວ່ານະ
Ayo, ayo, thế ya. Cho cái nào? Có, có gì, có gì, có gì mà. Thế có cái bây giờ có. Có, thế có cái bây giờ có. Có.
ອືມ ເອົາບໍ່
Nó đặc biệt cái har nó. Có chuyện này. Có, ôi em tập bây giờ kìa.
ຍ່າງໄວໄວ
À em mà. Có chạy.
ເດ້
Ờ, cho nó có giờ clear này này. Có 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 gì có gì có.
ເອົາ ປ້າບັກກະລາຍນີ້
Có có cho nó có là bà phương. Alang bên nó có.
ປ້າບັກກະລາຍນີ້
Cha nhầm.
ຫຍັບຂຶ້ນມາ ຫຍັບຂຶ້ນມາ ຫຍັບຂຶ້ນມາກ່ອນ
Mày đi mà cục.
ຫຍັບຂຶ້ນມາ
Cục cho dàn bao.
ເອົາອະ
Có mà có. Có bao kia là có.
หน้าพี่เอา
โอ้ยมันออกสื่อมาได้เลยสบายดี สบายดีก่อนพ่อพ่อพ่อสบายดีพ่อ
ອ່າ ຕາແພງແຮງອະລີ
สบายดี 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 สบายดีบ่
ຮະ
เอาสบายดี
Ờ,
อ่ะคุณหน่อยนี่
Nộp nộp nộp.
อ่า
Pô là liạc
ย่างมานี่
เอามองผู้น้อยนี่
ย่างมันอยากเผ็ดเผ็ดได้ตัวนี้ฮะมันอยากเผ็ดเผ็ดต้องให้ผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กหน่อย
อ้าวสบายดี
เผ็ดบ่
สบายดีก่อนสบายดี
อ๋อ
ก่อน
Này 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 này.
เออ
Bơ, bao nhiêu
อ้าวเอาทางนี้ก่อน
ยังบ่ได้บ่อะ
Bao bao nhiêu
เอาทางนี้
ยังไปผู้บัดนี้
สบายดีลูกสบายดีก่อนไหมสบายดีก่อนสบายดี ก่อน
Nộp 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 nào.
นบก่อนได้บ่เป็นบ่โอเคเอาได้ละ
ขอบใจกัน
Bao là.
สบายดี
เอาให้เด็กหน่อยอันตัวอันอันมันได้ให้ตัว
โอเค อ้าว
Bao nhiêu bao nhiêu?
เฮ้ยมีใครมามอบใส่ได้ป่ะนี่
Mama.
เอาบ่นี่
Bao à.
สบายดี
Ê bao nhiêu?
พูดไปพู
ยิ้มครับ
Bao nhiêu ăn, bao nhiêu ok.
เออ สบายดี
เอาวะใครจะเอาพูดออกไปพู
สบายดียิ้มพร้อม
ฮะ
เอาสบายดียิ้มพร้อมยิ้มพร้อมเอายิ้มมาให้ได้เออ
ไปพู ไปพูดได้
ยิ้มพร้อมยิ้มพร้อม
เอาให้เด็กหน่อยตัวอันฝุ่นลายแห้งพี่น้อง <laughs> ผู้ทางผู้ดีใจแห้งคนนะ <laughs> โตไปจับกล่องให้อันนะ
โอ้ยเบิร์ดป่ะ
อ้าวคนนี้ยังบ่ได้บ่กินเป็นบ่คนนี้ฮะ
หนึ่ง
อ่ะอ่ะใส่
ใจเลย
อ่ะยังบ่ทันได้ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ยังมาอีกอยู่เลย
โอ้ my god <laughs> หลายแห้งพี่น้อง <laughs> อย่านะ อย่าเห็นหนานะนะ <laughs> อยากวะ
เรียนแถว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 
กำลังขึ้นมาอีกบ่หลายแห้งพี่น้อง
เอาเด็กน้อยจะแถวมาเด้อขนมเด้อเออผู้ใดได้แล้วผู้ใดได้แล้วบ่เอาเบาเด้อยังผมบ่ได้เด้อผู้ใดบ่ได้มาจัดแถวมาเนี่ยมาเนี่ย
ได้แล้วบ่พูดหน่อยๆได้แล้วบ่ยัง
ยังโจนได้ติ
ไอโตอันโตอันอันโตอันหวานอันอันยามันเผ็ด
เดี๋ยว เอาบ่
ขอบใจก่อนขอบใจก่อน
สบายดี
เอ้า
ขอบใจก่อน
ขับใจโดนดักเลยขับใจขับใจมา
ทรงผมอะนะ
อ้าวลูกได้แล้วว่ะยังดิ
ยังนี่โอ้ยเอาตายอ่านแล้ว
คุณยังบ่ได้เอาบ่
มามามา
ขอบใจขอบใจ
สบายดีเอาผู้นี้ก่อนสบายดีก่อน
เอ๊ะผู้อยู่ข้างหลังนะ
ไป
อย่ามา
เออสบายดี
น่าก็ดักอยู่ลูก
สบายดีลูก
เด้โต้ยังบ่ได้ฮะ
ผู้ใดยังบ่ได้
สองคน
ผู้ใดแล้วบ่ให้เด้อ
ยังบ่ทันได้
เออจ่าย
โอ้ยหนบเลย
โอ้ยนอนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยผู้แดงก็ยังบ่ได้
ที่เบิดแล้วนี่ไผซ่าบ่ทันไหนเบิดแล้วบ่ได้ไหนผู้ใดซ่า
อ้าวผู้นี้
ฮัลโหลสบายดี
ใส่ป้อนตัวยาวไม่ได้
บ่ได้วันนี้
อ่าเดี๋ยวสิแพนไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าหลายสำไรเนาะตามมาเบิ่งทางพี่เลย เพราะว่าเด็กน้อยหลายแห้งเนาะก็คือเป็นหมู่บ้านหนึ่งตอนนี้กำลังออกมาแต่แต่บ้านนี่ซึ่งปีกายก่อนนี่หลาlamlakhoneได้มาบริจาคอ่าอ่าผ้าห่มเนาะแล้วก็มากับทีมงาน เดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องนี่แป๊บหนึ่งไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นถ่ายรูปก่อนโอ้นี่เนาะคือคือหลายแห้งเนาะผู้ใดได้ขนมแหละสู้มือขึ้นอ้าวผู้ใดได้ขนมไหนเลยได้หมดเลยเด้สู้ขนมมึงดูใส่ขนมนมจะใส่ขนมจะใส่ฮะป้าหลายแห้งคือแบบพี่น้องเห็น <laughs> หลายแห้ง <laughs> ทางฝุ่นก็มีได้เพราะว่าอันไปอยู่ฝุ่นแล้วส่วนหนึ่งพอมันแดดมันร้อนเนาะพี่น้องแผ่นกล่องฝุ่นเลยโตแดดมันร้อนก็เลยแบบไปทางฝุ่นไงเฮาโอเค <laughs> เฮากับเย่แล้วเขา
ยังส่งคนบ่พอ
ยังสองคนบ่โดยโดยโดย
ไปไปหานี่
อ่า
อันนี้ก็อันนี้เขาใจดีกว่า
โดย
ยังซอง
ยังสองบ่
อันนี้อันนี้
ทางไหน
มานะนัวอันนั้นนะ
อ๋อ
เออเอานี่คนนึงนี่
อ่า
เอายังอีกคนนึง
อยู่ใส่ทางใดทางใดบ่ได้
เออเอา
ผู้ข้างล่างได้หรือบ่ได้แล้วเนาะ
อันนี้เอออ่ะ
อ่ะได้ขอบใจก่อนทุ
ขอบใจเถอะ
เนาะพี่น้องกะนี่แหละบรรยากาศได้แล้วบ่
เออ
ได้แล้วบ่ผู้นี้
ยัง
อ่ะคือว่าเราหายเลยยังบ่ได้บ่
เอออ่ะ
ปะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามเมืองตอนต่อไปเนาะ
ขอบใจขอบใจนะขอบใจ
ออฟเลย
อันนี้.